สวัสดีครับ ผมอิดน้องขามนะครับผม ก็วันนี้มาแบ่งปันความรู้นะครับผมพระเล็กๆน้อยๆเขาเรียกว่านางกวักวัดนาพร้าวนะครับ นางกวักวัดนาพร้าว ส่วนตัวชอบมากนะครับ เป็นพระ เขาเรียกว่ามากเกจิปลุกเสกนะครับหลวงพ่อแทบจะทั้งโซนพระดังที่ติดจังหวัดชลบุรีนะครับ มาวัดนาพร้าว ปลุกเสกกันนะครับเขาเรียกพระนางกวักนะครับชอบมากปัจจุบันยังไม่เคยเจอเก๊นะ ไม่เคยเจอเก๊ เขียนเลยว่าวัดนาพร้าว เป็นพระพิมพ์โบราณสวยๆงดงามนะครับผมมาโดยพุทธศิลป์พระชุดนี้พระปีหนึ่งกว่า นะครับผม การสร้าง จำนวนการสร้างผมไม่แน่ใจเกี่ยวกับพระชุดนี้นะ แต่ที่เรารู้ น่าเก็บมากๆครับ ลงรักปิดทองบางองค์ลงสีสวยก็มีนะครับผม พระชุดนี้น่าเก็บ แล้วเป็นพระ มาเกจิปลุกเสกอะพระชุดนี้นะครับวัดนาพร้าวณชารีตินะครับตัวณชาลีตินะครับณชาลีติวัดนาพร้าว พระชุดนี้อาจารย์ตึง เป็นคนจัดสร้างนะครับ แต่เกจิปลุกเสกเนี่ยมากมายจริงๆนะครับออกในงานฝังลูกนิมิตวัดนาพร้าว แต่ปลุกเสกกันหลายวาระกันนะครับพระชุดนี้ ไม่เสกไม่ออกนะครับผม นะครับ พระวัดนี้นะครับไม่ขลังไม่เอาออกนะครับไม่ขลังไม่แจกจริงๆนะครับพระวันนี้ เป็นพระพื้นที่ท้องถิ่นชลบุรีศรีราชา พระหลักร้อยหาเก็บหาแขวนติดรถติดลานะครับค้าขายมั่นคงแน่นอนนะครับผม ก็ ดูดูกันไปนะครับ จะเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับใครมีเอามาขายผมได้นะผมยินดีรับซื้อโอเคนะครับครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ